สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาชมคอนโดมิเนียมค่ะในฝั่งของสำโรงค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่นี่แล้วกับโครงการ เดอะ คาบาน่า ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำค่ะ อยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือว่าสังเกตง่ายๆเลยโครงการแห่งนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะของห้างสรรพสินค้า Imperial World สำโรงนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้กับ บี ที เอส นะคะ หลายสถานีด้วยกันอย่างสถานีสำโรงค่ะ เดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆเลย และก็ยังอยู่ใกล้กับทางด่วนอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ โครงการแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครันเลย ทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และก็ฟิตเนสอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนี้นะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้นสองเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมห้องกันดีกว่าค่ะ และห้องที่เราพาขึ้นมาชมกันวันนี้นะคะ จะอยู่ที่อาคาร เอ ชั้นสองค่ะ ห้องเลขที่ เก้าเก้าทับหนึ่งเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับภายในห้องนี้นะคะ จะเป็นอาคารห้องชุดค่ะ มีหนึ่งห้องนอน มีห้องนั่งเล่น มีมุมครัว และก็มีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนี้นะคะเราจะขายนะคะเป็นห้องเปล่าค่ะ ซึ่งภายในห้องนะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ตารางเมตรค่ะ จะติดวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นของเดิมค่ะ เปิดเข้ามาจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกนั่นเองค่ะถัดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะ แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอน ห้องนอนที่นี่ค่ะ จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็ภายในห้องนอนสามารถวางเตียงไซส์ขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านซ้ายมือของตัวห้องจะเป็นพื้นที่ของมุมครัวหรือว่าห้องครัวนั่นเองค่ะ ครัวที่นี่ก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของครัวค่ะ สามารถทำอาหารไทยได้นะคะ เพราะว่ามีประตูแยกพื้นที่ส่วนของห้องครัวแบบนี้ทำให้กลิ่นไม่รบกวนภายในห้องค่ะ และที่ติดกันเลยก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ของระเบียงห้องค่ะ ระเบียงห้องพื้นที่กว้างมากๆนะคะ คุณผู้ชม สามารถวางเครื่องซักผ้าทำเป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าไว้ตากผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะคาบาน่าคอนโด โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีปู่เจ้าขับตรงไปยังถนนฝั่งกาญจนาภิเษกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นกลับรถขับตรงไปอีก สี่ร้อย เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำขับตรงไปอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ที่พามาชมกันกับ เดอะ คาบาน่า ค่ะ ท่านไหนที่สนใจเป็นเจ้าของห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าอยากจะนัดเราเข้ามาชมสถานที่จริงก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ ทักแชทมาหาพวกเราได้เลยผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management ช่องทาง YouTube Channel ของเราค่ะ ที่เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราได้รวบรวมทรัพย์ค่ะที่มีให้คุณเลือกมากกว่า สองพัน รายการ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า สามารถค้นหาทรัพย์ในทำเลที่คุณต้องการได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ อย่าลืมกดดาวน์โหลดกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ทั้ง สาม ช่องทางของเราวันนี้ด้วยค่ะ และวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ และเดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามกันใน อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ